ก่อนที่เราจะทำการซ่อมนะฮะเราต้องฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ หลังจากนั้นค่อยถึงจะได้ขึ้นไปบนรถและเทสรถได้นะครับ อ่า
สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีฮะเคสนี้อาการเกียร์ กระพือนะฮะเครื่อง กระพืออยู่ใต้ท้องนะฮะ ดูน้ำมันซะเลย เกียร์ดีดด้วยนะครับเดี๋ยวจะยกชุดคลัตช์ลงมาดูก่อนนะว่ามันเป็นอะไร อืม นี่คือน็อตท้ายเกียร์มีคายออกมาด้วยนะ ค่อยจัดตรงใหม่ฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่ามีอะไรบ้างนะอันเนี้ย อ่าตอนนี้ได้ทำการยก เกียร์เลยยกคลัตช์ลงมานะ รางแตกนะครับเนี่ย รางแตก แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์ด้วยนะครับ ลูกปืนกดคลัตช์จานกดคลัตช์ อันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะ พวกอันเนี้ย อ่าท้ายเกียร์ในคอนนะ อันนี้เดี๋ยวล้างหน้าเอากระดาษทรายรูปหน่อย โอเค ก็เรียบร้อยนะ หลังจากยกเกียร์เสร็จแล้วมาลองขับดูนะฮะ ไอ อาการที่ว่ากระพือนะฮะหายไปแล้วครับอันนี้ วิ่งได้ปกติ จะมีสั่นนิดๆน่าจะเหมือนลูกปืนตุ๊กตาเผากลางนะฮะ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คืออาการเบื้องต้นตอนแรกที่มากระพือสั่นทั้งคันนี่หายแล้ว อืม อันนี้สาเหตุมาจากน็อตท้ายเกียร์นะฮะน็อตท้ายเกียร์หลวมนะครับ เราได้ทำการ ยกเปียอ่ายกเกียร์แล้วก็เปลี่ยนชุดคลัตช์ไปด้วยเพราะว่ารังคลัตช์แตกเลยฮะมันมันสะบัดนานแล้วนะครับตอนนี้ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปขึ้นห้อยดูลูกปืนตุ๊กตาเผากลางอีกทีนึงครับ ครับ